ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่โพนพิสัยนะครับ ออกจากบึงกาฬประมาณ 7 โมงนะครับ
ช่วยรีวิวหน่อยครับ
ก็มาถึง
รีวิวรถนะครับ แต่ละคันนะครับ
ก็มาถึงโพนพิสัยประมาณ 30 นาทีเลยครับ
ครับผม
ก็ไม่ได้ทำเวลามากเท่าไหร่นะครับ ความเร็วก็ 80-90 ครับ ตอนนี้กำลังเช็คน้ำมันเครื่องครับ นะครับ คือจรวดแห่งสีใหม่ครับ
คนเหงาสียังใหม่นะครับ เขาบอกเขามา100เดียวนะครับ
ได้เลยครับ
แต่คันตามหลังมาเท่าไหร่ครับ
100เดียวครับ
100เดียวครับ100เดียว
ตามหลังมาเท่าไหร่ครับ
ตามหลังมา เกือบมิดไมล์ครับ หน้าไมล์บิด
ห่างเป็นกิโลนะครับ
ห่างเป็นกิโลครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองมิดไมล์ครับ
ครับพามาดูอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของกลุ่มนะครับ ตีตู้สล็อตนะครับ <laughs> คนนี้เมื่อคืนมีเงินอยู่25,000นะครับ
นี่คือเหตุผลที่ไม่ทำความเร็วมันไม่ได้ครับ
ต่อใจเยอะ
เอาหัวกันออกแต่หายละ
พอแล้วนะครับ พูดไปก็ไม่มีสาระนะครับ ต่อไปเราจะไปทำอะไรครับ
จะกลับบ้านครับจะกลับหนองคาย
กินเนื้อแบกิวนะครับ
ขึ้นมาสั้น